สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งนะครับผมวิวัฒน์นะครับหรืออาจารย์โง่
และก็ดิฉันน้องจ๊าบค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมของ Mazda Bestsmile ที่ร่มเกล้าค่ะ เย้วันนี้นะคะเรามาในธีมของ Best Smile Thai Fest ค่ะ ที่เป็นเปรียบเสมือนเป็นงานวัดอาจารย์โง่เคยไปเที่ยวงานวัดไหมคะ
อ๋อ โอ้ท่านน่าปกติไม่ค่อยโตในเมืองไทยนะ
อ๋อตายแล้วไปตัวเมืองนอกไม่ค่อยรู้จักงานวัดนะคะ แต่ว่าเล่นทุกเกมเลยค่ะ
<laughs>
นี่เลยบรรยากาศในงานของเรานะคะ เราก็จะมีสอยดาว ได้ดาวมาปุ๊บ
ครับผม
มาดูของรางวัลนิดนึงอาจารย์
ได้ครับผมเรามีอะไรบ้างอ่ะน้องจ๊าบเราดูไหม
นี่เลยนะคะ มีกล้องติดหน้ารถ เป็นกระโปรงกระเป๋านะคะ มีน้ำยาขัดเคลือบรถต่างๆนะคะ
รางวัลใหญ่สุดเป็นอะไรครับวันนี้
นี่เลย LED TV 40 นิ้ว
เอาแล้วได้ดูบอลโลกกันดูอีกงานหนึ่งครับโอ้โหงานนี้
นี่ไง
สนุกงานนี้สนุกมากเลย
ปาโป่ง ลองไหมจานลองไหม
ลองไหม
อยากให้อาจารย์ลอง นะคะถ้าเกิดปาโดนลูกโป่งจะมีของรางวัลนะคะก็รางวัลสูงสุดก็จะเป็นส่วนลดค่าแรง
อ๋อ
50%
ค่าแรง 50%
50% นะแต่ถ้าเกิดปาโดนทีมงานรับสร้อยคอทองคำ1 บาท
อ๋องั้นปาโดนทีมงานดีกว่าเนี่ย <laughs> จ่อเลยนะ
เจาะเลยนะ
ชอบ
เฮ้ยพร้อม
สีแดง
1 2 3
เอ้ย
เฮ้ยแรงมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรแม่นมาก
อะไร
แทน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยส่วนลดค่าแรง 50%
มีจริงค่ะคุณผู้ชมให้ดูเป็นไง
เอ้ยโอ้โห
มีจริงอ่ะเป็นไงโอ้โหเลือกลูกได้แม่นมากเลยอ่ะ
นี่ใช้รถมาด้าพอดีเลยเนี่ยเอาเข้าได้เลยไหมเอาเข้าได้
อ่ะพอดี เอาเลย
อ๋อ
เป็น voucher แบบนี้ค่ะ
จะได้เป็น voucher แบบนี้
นี่
ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราปาโป่งนะได้ส่วนลด 50% มานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถามนะครับพ่อบ้านประจำเบสไมล์ร่มเกล้าของเรานะครับนั่นคือพี่โหน่งนั่นเอง
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโหน่งครับ ผู้จัดการฝ่ายบริการเลย
ถามหน่อยครับว่า voucher เนี่ยสำหรับว่าถ้าแบบเพื่อนๆมาปาลูกโป่งแล้วได้เนี่ย
อ่าฮะ
มีอายุไหม
อันนี้ voucher นี้ไม่มีอายุการใช้งานนะครับ สามารถเข้าใช้รับบริการได้ตลอดสแกน QR code นะครับ แล้วก็นัดทางระบบได้นะครับ
เงื่อนไขมีข้อเดียวเลยไหม
เงื่อนไขไม่มีอะไรมากครับ เราไม่มีเงื่อนไขกับลูกค้ามาก แค่เอาคูปองนี้มายื่นให้กับน้องDCRC แล้วก็สามารถยืนยันใช้สิทธิ์ได้เลย
ก็คือคูปองต้องอยู่นะ
นะครับ คูปองต้องอยู่ครับ แล้วก็ใช้กับที่ Mazda Bestsmile ที่เดียว
ที่เดียวนะ
นะครับ เราก็จะรองรับทั้งสองอย่างทั้งวันธรรมดา แล้วก็ผู้ที่พักอาศัยอยู่เสาร์อาทิตย์
เราก็สบายเลย
นะครับ สบายครับสามารถเข้าใช้ได้ตลอด
คือบางคนเขารอเขาแบบ อย่างนี้นะแบบพรุ่งนี้ไอตัวมันจะเลยละ
ใช่
จะหมดเวลาละ
เดี๋ยวติดเสาร์อาทิตย์ไหมเดี๋ยวนู่นนี่นั่นไหมเข้าที่ Bestsmile ได้ตลอดครับ
สบายแล้ว
ใช่เพราะว่าเราเปิดรับให้บริการ 7 วันเต็ม
โอ้โห
นะครับแล้วมีอู่สีวันอาทิตย์เราสามารถเปิดรับเคลมได้
อ๋อรับเคลมได้ด้วย
เรามีเจ้าที่รับเคลมวันอาทิตย์ให้ความสะดวกกับลูกค้าอยู่แล้ว ของเรานะครับทางโปรโมชั่นทางอู่สีนะครับช่วยค่า XCF ลูกค้า 50%
ถ้าอยากใช้บริการเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
เข้ามาติดต่อกับที่ศูนย์บริการได้เลยครับ หรือว่าโทรมาเช็คก่อน โทรมาถามก่อนครับ 020900611 นะครับ แล้วก็หรือว่าจะติดต่อทาง Official นะครับพวกไลน์นะครับไลน์ Mazda Bestsmile นะครับ
ได้ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวพาน้องจ๊าบไปบูธอื่นๆต่อนะครับพี่โหน่ง
ได้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่โหน่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับบูธ
เลือกรถก็สำคัญเลือกโชว์รูมก็สำคัญ
จริง
หนึ่งในนั้นอุปกรณ์ตกแต่งอย่างเช่น ฟิล์มติดรถยนต์ก็สำคัญ บ้านเราอากาศเป็นไงอาจารย์
เย็นสบาย
เย็นอย่างนี้เลย เย็นปาดเหงื่อเลยทีเดียว
มีเหงื่อออกมาได้ไงไม่รู้
เวลาร้อนร้อนแรงนะ เวลาเข้าไปในรถมันเหมือนไมโครเวฟนะ
มันแบบเหมือนตู้อบนะบางทีเราเข้าไปนี่คือแบบเหมือนกล้วยอบอยู่ในนั้นอ่ะ
จริง แล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนเวลาที่เราเข้าสัญญาณดิจิตอลต่างๆ เคยเป็นไหมเคยเห็นไหม
เคยแบบบางที GPS นำทางอยู่นี่นะครับ หาย
หาย
หมุนติ้ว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 อ้าว
เป็นไง จอดรถถาม <laughs> ฟิล์มถึงสำคัญมากนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำ e s t a c o Ceramic Air ของเราเนี่ยเป็นฟิล์มจากประเทศสหรัฐอเมริกา 3 อย่างเลยที่จะได้ อย่างแรกก็คือเย็นเร็ว จอดไว้ตากแดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันระบายออก
ช่วยระบายออกให้เลย
มันไม่อมความร้อนไม่อมความร้อนทีนี้มันทำให้เวลาเราเข้ารถปุ๊บเปิดแอร์ปั๊บมันเย็นเร็ว คุณสมบัติที่2ก็คือเข้มจริง เป็นฟิล์มที่มีความเข้มในสไตล์ของความทันสมัยปัจจุบันเลย เป็นฟิล์มของคนยุคใหม่คนรุ่นใหม่
ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวต้องตัวนี้เลย
นะคะต่อมาคือชัดเจนอันนี้ชอบมาก ชัดเจนคือเขาเนี่ยสว่างทั้งเวลากลางวันแล้วก็กลางคืน
ใช่ใช่ฟิล์มดำจะมีปัญหาเรื่องนี้เมื่อก่อนใช้รถเนี่ย 80% นะ
เป็นไง
รอบคันมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
มืดตึ๊บเลย
มองไม่เห็นเลยอันนี้คือสว่างนอกแต่ว่าคือเวลาด้านนอกมองเข้ามาปุ๊บเนี่ยมองไม่เห็นแต่เวลาเรามองออกไปด้านนอกปุ๊บเนี่ยมันชัดเจน
ชัดเจนมากหมด
นะคะเคลียร์ชัดทุกทัศนวิสัยเลย
ปลอดภัยได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็เย็นเร็วด้วย
ถูกต้อง
ฟิล์มดีครับ
จริงต้องใช้นะเอามาค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะนี่ เหมาะอาจารย์ง้อเลยค่ะ
ไม่เห็นมานานมาก
ไม่เห็นนานมากจริงๆนะ
นานมาก
อาจารย์แต่อาจารย์ไม่เหมาะกับคนหยอดอาจารย์เหมาะคนปั่นค่ะ
จะต้องหยอดเงินนะ
กดปุ๊บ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 
<laughs> เลข
หนึ่ง
40หรือเปล่าฮะ
หนึ่งค่ะ
อ๋อหนึ่งอะฮะ
เลขหนึ่งต้องมาแล้วนะคะงวดนี้หนึ่งชิ้น
เลขหนึ่ง หนึ่งชิ้น
นะคะก็จะได้บรรยากาศเหมือนงานวัดเห็นไหม
เหมือนจริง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 
เหมือนจริงนะ มาทางด้านนี้
อ่ะ โอเคครับ
อาจารย์
อันนี้ก็
เคยเจอไหม
ทำการบ้านมาอีกแล้ว
ทำกันบ้านมาอีกแล้ว
ใช่เปิดเจอใน Google มาเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้เขย่าเขย่า
จริงๆเนี่ยต่างชาติมานะฝรั่งมาเขาแบบว่า Amazing มากเลยนะ
โอ้โหเขาบอกนี่ไทยแลนด์นะ Amazing Thailand มากเลย
จริง
มีให้เลือกก็น้ำอัดลมนะ
น้ำอัดลม
น้ำอัดลมอันนี้คือบูธอะไรนะ อันนี้คือ
<laughs> อันนี้เป็นซุ้มอาหาร
บูธ ซุ้มอาหารนะครับขนมจีน
เดี๋ยวพามาดูว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างเนี่ย
ขนมจีนจะต้องมี นี่มาดูใกล้ๆน้ำเงี้ยว
อ๋ออาหารเหนืออาหารเหนือ
อุ้ย อุ้ยตายแล้วน่ากินมากเลยอะดูกระดูกสิ
เปื่อยนะเนี่ย
อร่อยมาก น้ำยาที่สอง
แกงเขียวหวานนะ
อ๋อนี่แกงเขียวหวานสำหรับคนที่แบบชื่นชอบเนาะ ปึ๊บอันนี้เป็นน้ำยาอะไรคะ
น้ำยาป่าขาไก่ครับผม
อุ้ยเป็นไง
อุ้ย ใครชอบกินตีนต้องอันนี้นะ
น่าจะไม่ชอบกินอันนี้แกงไตปลากับพ่อแม่พี่น้องไก่ที่อยากกินนมจีนนะคะแกงนำเกยไตปลาร้อยจังหู้อุ้ย
อันสุดท้ายครับ แม่ซาวแท็ก
นั่นไง
<laughs> นี้
<laughs> แค่เอามือแตะแหลงใต้ได้เลยอาจารย์เงาะลองแตะดู
แต่ตรงนี้
เอ้ยแตะตรงนี้พอปึ๊บ
อ๋อแต่ตรงนี้ เป็นไงนี่
เฮ้ย
อร่อยอย่างแรงไงเฮ้ย
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลย
ได้มาได้ไงครับเนี่ย
<laughs> อ่ะแล้วก็บรรยากาศในงานของเราเรามี test drive ด้วยนะ
test drive ครับผม
นะคะมี test drive มีจุดให้ได้ไปทดลองขับแล้วก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วย
ใช่แล้ว test drive ที่เบสไมล์ร่มเกล้าบอกได้เลยครับว่าคุณได้เจอทุกสภาพถนนแน่นอน
ใช่ไหม
รถดีไม่ดีเนี่ยดูที่นี่ได้เลย
คือเรา test กันที่นี่เลย
เอาละครับแล้วเราก็มาพบกับน้องเพชร
ค่ะ
นะครับผมเมื่อกี้น้องเพชรไปทดสอบรถรุ่นไหนมาเอ่ย
เป็น Mazda 3กับ Mazda CX-30 ค่ะ
อ๋อ CX-30 ใช่ไหมครับแล้วความรู้สึกชอบรถรุ่นไหนมากกว่ากันครับตรงนี้
ชอบ Mazda CX-30 มากกว่าค่ะใช่
อ๋อโอ้
เพราะว่าขับสบายกว่าแล้วก็ รู้สึกว่ามันขับง่ายกว่า
ขับง่ายกว่าใช่ไหมครับแล้วปกติขับรถรุ่นไหนอยู่ครับ
ค่ะ ใช่ใช่ จริงๆก่อนหน้านี้ขับรถ Mazda 3ตัวเก่าค่ะก่อนที่จะเป็น
อ๋อตัวเก่า
Skyactiv เราก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกับ Mazda ก็เลยตอนแรกคิดว่าวันนี้มาจะชอบ Mazda 3แต่ว่ากลับชอบ Mazda
30มากกว่า
30มากกว่าใช
เนอะรถมัน่สูงขึ้นเนาะต้องขอบคุณน้องเพชรมากเลยนะครับโอ้โหเป็นถือว่าเป็นลูกค้าขาประจำเราเลยนะตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับคุณแม่ก็ใช้ใช่ไหมครับได้เห็นว่าที่บ้านเขาเพิ่งออก
ใช่
CX-5 ไปคันหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ออกที่เบสไมล์นี่เหมือนกัน
ใช
ใช่ไหมครับแล้วนี่ก็จะมา CX-30
่ ออกอีก <laughs> เพราะว่าชอบมาก
ออกที่นี่คันหนึ่ง เป็นครอบครัวเบสไมล์แล้วงานนี้นะครับผม
ค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องเพชรนะครับผม
ค่ะ
จอง Mazda วันนี้นะครับก็คือฟรีบำรุงรักษาไปเลย5 ปี
ค่ะ
เนาะสำหรับรถเล็กสำหรับรถใหญ่เนี่ยลูกค้าอาจจะ
อ่า
worry ในเรื่องของแบบค่าซ่อมหลังจาก3 ปีไปแล้วก็ไม่เป็นไรรับประกันนี่อีก5 ปี
นี่เป็นไง ดีงามแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอย่างที่บอกเนาะ
ใช่ 5 ปีน้ำมันหมดก็เติมให้
เฮ้ย โอ้ยนี่เปย์ยิ่งกว่าป๋าอีก โอเคนะคะ ทั้งจานแล้วก็จานโง่เนี่ยรอทุกท่านอยู่ที่โชว์รูมของ Mazda Bestsmile ร่มเกล้านะคะ แล้วเจอกันนะ
เจอกันนะครับ
ไม่ไหวแล้วอยากจะไปกินขนมจีนมากเลย
หิวมากเลย อยากจะแรงใต้แล้วนี่
อยากแรงใต้แล้วนะคะ แล้วเจอกันที่โชว์รูมค่ะ
บ๊ายบาย